ที่ผู้ใดอาทิตย์น่ะ
นี่ครับ วันนี้ป๋ามาเอามิ่นนะครับ ป๋ามิ่นครับ ไหนเนี่ย โอ้ พวกครับ อยู่ในใบไม้มันครับ ปื้นใบไม้มัน บังให้พวกจ๋ำหันแล้วนี่ ฮังอย่างใหญ่แล้วครับ มาครับ เดี๋ยวขึ้นไปผ่อกันครับ ไปครับ ลุยเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับ
ไม่มีฮังเลย มีแต่ฮังมิ่น
เนี่ย เอ๊ะ แผด ไปแง้วฮะนี่กะวะ กูขี้คอเหรอ ถ้าขึ้นมาให้ลำโจโลเดี๋ยว <laughs> ว่ามันสูงอยู่เลย
ย่างไว้เนี่ย ย่างไว้
เดี๋ยวก็เด็ด นี่ก็เด็ด
นี่เดี๋ยวให้ตัวน้อยก่อน
ผึ้งบ้านเขาบ่ดูวะ ป้าผึ้งบ้านเฮาดอ บ้านเขาเกสรมันนักอะ
ลงก็เลยว่ามัน
โห กิ่งหักเนาะ ได้ตั้งเอากล้อง เสียเวลา นี่ เอ๊ะ <laughs> หางลึกๆ กู โห น้ำใหญ่ น้ำหวานใหญ่ๆ ครับ พอดู โอ้ กิ่งไปปาดสะบัน เออ ตะก๋างขาวน้อย
นี่มันแจ๊กเลยปะ
ละควันผมจะได้เดี๋ยวปะเจี้ย เดี๋ยวหาหายเมาน่ะ บินเข้าหาคนอะ
มันบ่แตกก็แปลกเนาะ
เออ เกือบปะ เกือบ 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 ดู หัวน้ำใหญ่ๆ ครับ หางงามๆ
200มาเนี่ย
ไหน ได้อยู่แค่วะ กะหัวหน้ามันก็ลอยปลายแล้วเลย เบ้ย
เรื่องเขาแต่งกันอยู่
เอาแม่มันออกกันเถอะ เดี๋ยวลงมันได้ก่อน บ่ยีด้วยจีนะ นะ
หันทั้งพึ่งก่อนทั้งพึ่งเก่าอ่ะที่ว่า ออกไกลเนี่ย
ไหน
ออกไกลเนี่ย
บ่
ร้านที่ไกลเนี่ย
นี่ไก่ผู้ใหญ่ไส้
ทั้งที่ก็ลงก่อนลงทั้งวิ่งเราด้วย
นี่นะครับไปกันเลยครับ ลงละ